สวัสดีครับเจนหนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับคลิปนี้มีชื่อว่าเวลาใด ควรเป็นเวลาเริ่มต้นสมาทานศีลอุโบสถ ซึ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถึงสิ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังไปก่อนแล้วกันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งตรงเนี้ย เป็นคำถามของผมมานานมากแล้วผมหาใครตอบไม่ได้เลย ใครตอบแบบฟันธงแล้วแบบบอกหน่อยว่า อ่ามันมีกฎยังไงเอามาจากไหนอ้างอิงอะไรคือคือผมอาจจะ ค้นคว้าไม่ไม่ถูกคนไม่ถูกตำราก็ได้นะฮะ แต่เอาเป็นว่า มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมมันเป็นวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำ แล้ว ในวันนั้นเนี่ย ผมก็นิมนต์พระผมกับคณะก็นิมนต์ พระ พระสงฆ์องค์หนึ่งพระอ่าพระภิกษุองค์หนึ่งนะครับนิมนต์มาองค์เดียว แต่พระภิกษุ องค์เนี้ย ท่านมีผู้ชายตามมาด้วย สองคน ผู้ชายสองคนใส่ชุดขาว และไม่พูดไม่จา แล้วก็ถือคนหนึ่งก็จะถือย่ามให้ท่าน นะครับ ไม่เขาไม่เคยพูดอะไรเลยสองคนนี้มากี่ครั้งสิบกว่าครั้งนะฮะไม่เคยพูดอะไรเลยได้แต่ยืนนิ่งขรึมเงียบนะครับรู้ว่ามาช่วย พระคุณเจ้าถือย่าม ตามติดตามท่านคอยอารักขาตลอด คราวนี้ท่านมาตอนเที่ยงคืนผมก็ตักบาตรกับท่านพาคณะตักบาตร เสร็จแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นวันที่สำคัญนะเขาเรียกว่าวันนั้นจะตรงกับวันพุธ ขึ้นสิบห้าค่ำไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจปีไหนเอาเป็นว่าไม่ไม่ไม่นานนี้ประมาณสัก สองสามปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เอ่อไม่ได้อะไรหรอกพอตักบาตรเสร็จแล้วท่านจะกลับ แต่ก่อนท่านกลับท่านหันมาบอกอาจารย์นนท์ ท่านบอกอาจารย์นนท์ว่า วันนี้เป็นวันโกน นะครับยะล่วงเข้าวันพระแล้ว อยากให้ ท่านที่มาตักบาตรเนี่ย สมาทานศีลอุโบสถตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป อ่าผมได้คำตอบแล้วนะครับ ได้คำตอบแล้วว่า ถ้า ข้ามเที่ยงคืนหนึ่งนาทีไปเริ่มต้นหนึ่งนาทีแล้วกันไปเมื่อไหร่สามารถสมาทานอุโบสถศีลได้เลยไม่ว่าจะเป็นตีหนึ่งก็สมาทานได้ตีหนึ่งครึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง อยู่ในวันพระนี้สามารถสมาทานได้สมมุติว่าคุณสมาทานตีหนึ่ง ก็ไปวนให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง อย่างเงี้ยถือว่ารักษาศีลอุโบสถได้ครบถ้าหกโมงก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงหกโมงก็เช่นกันครับ